ปิดตำนานเหยี่ยวดำมือปราบตี๋ใหญ่ พันตำรวจเอกบรรดล ตัณฑไพบูลย์ เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโลกออนไลน์ต่างเขียนข้อความแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของพันตำรวจเอกบรรดล ตัณฑไพบูลย์ ในวัย เจ็ดสิบหก ปี มือปราบเหยี่ยวดำ ผู้สร้างตำนานปราบตี๋ใหญ่ ถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ สำหรับตี๋ใหญ่หรือชื่อจริงคือนายกรประเสริฐช่างเขียน อดีตจอมโจรชื่อกระฉ่อนของไทยในยุคระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อาชญากรหมายเลขหนึ่งตามหมายจับของกรมตำรวจ โดยก่อเหตุปล้นฆ่าจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และได้แผ่ขยายเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ก่อเหตุมากมายสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนอย่างหนัก โดยพันตำรวจเอกบรรดลในขณะนั้นเป็นตำรวจชั้นประทวน ถูกส่งตัวเข้าไปทำงานสืบสวนหาข่าวนานกว่า ห้า เดือน และนำไปสู่การจับกุมตัวลูกน้องของตี๋ใหญ่ได้หลายคน จนในที่สุดสามารถปิดบัญชีที่ตี๋ใหญ่ได้สำเร็จ โดยถูกจับตายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่